นี่ชีสเค้กแบบเต็มๆเลยฮะ โอ้โหน่าทานมาก น่าทานไหม
จุดหมายไปทานของเราในวันนี้นะครับ พาคุณมาชิลบรรยากาศดีๆ ที่ร้าน Mori no Terrace Cafe อยู่หน้าศาลเจ้าเมจินี่เองครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่เที่ยวที่กินดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับจุดหมายไปลายทางครับ อารันครับ
ต่อครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคุณเป็นต่อ
ที่ฮาราจูกุ
วู้ฮาราจูกุนะฮะ โอเค วันนี้เราสองคนมาหาอะไรกินกัน
เกี๊ยวซ่า
ร้านดังที่อยู่ที่ฮาราจูกุนั่นเอง แต่ระหว่างที่เรายังไม่อยากกิน <laughs> เราอยากเดินเที่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ไหนเอ่ย
เราจะไปวัดเมจิกัน
วัดเมจิก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากินที่ฮาราจูกุนะครับไป ทะแดมแล้วเราก็มาถึงศาลเจ้าเมจิเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่านะฮะหน้าทางเข้าเราเห็นร้านกาแฟนี้เลย คุณเป็นต่อชี้หน่อย ทะแดมเนี่ยร้านเนี้ยฮะมันน่านั่งมากเลยอ่ะบรรยากาศมันดูแบบว่า cozy มาก เราก็เลยแบบ สงสัยจะต้องโดนซะแล้วนะฮะตามคอนเซปต์รายการเราก็คือจุดหมายไปทานนั่นเองฮะ เดี๋ยวไปดูร้านกาแฟนี้กันดีกว่าไป はい、僕は、
はい。
これ、
ケーキです。
はい、ください。
はい。
はい、
ケーキ、
いちご、
いちご、オッケー。
いちご、もう一セットは
オッケー。うん、オッケー。
チーズケーキ、
プリン。
ドリンク
うん。
Drink
生茶はこれ。
ได้แค่นี้
うん、ロースト
ฮะ
グリーンティー。
Green tea rose
ใช่ไหม
こっち
うん。そう。
これ
これは、
หรือว่าอันนี้ได้ไหมหรือเอาน้ำแข็งดี
あります、あります。
うん、あります。セールドリンクがあります。
มี
Good or not good.
うん、セールドリンク。
โอเค
オッケー
これです。
オッケー。生茶です。
70
77
78
78。ありがとうございます。
เราจะนั่งไหนนั่งข้างในหรือนั่งข้างหน้าลองดูหันไปดูกันก็ได้ แล้วก็ได้เค้กของเรามาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะฮะ นี่ดูเค้ก น่าทานไหม มีสตรอเบอรี่เต็มเลยนะครับ เยอะมากนะครับนะฮะผมเป็นแบบสายหวานแต่แอบเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยชอบกินแบบนี้นะครับ อันนี้ของคุณเป็นต่อนะฮะ เริ่มจะเป็นนี่ชีสเค้กแบบเต็มๆเลยนะฮะ ดูดูดูโหน่าทานมาก น่าทานไหม น่าทานไหมคุณเป็นต่อ คุณเป็นต่อเงียบ โอเคนะครับผม ก็ร้านอยู่ในศาลเจ้าเมจินะเดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ ร้านน่านั่งมากอยากให้คุณต่อถ่ายบรรยากาศให้ดู แพนให้ดูนะฮะ โอเคฮะ เราจะมาลองชิมแล้วฮะ <laughs> ผมก็ต้องชิมกาแฟก่อนสินะ นะฮะ อันนี้กาแฟ แบบไม่ใส่น้ำตาลนะอเมริกาโน่ หอมไหม
ขอใส่ไซรัปหน่อยนะครับ เป็นคนชอบหวาน ขาดน้ำตาลไม่ได้
กาแฟเราว่ากาแฟญี่ปุ่นมันจืดๆอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็รสชาติใครรสชาติมันเนอะ ต่อ ชาดูชา
นี่เป็น signature ของเขานะครับ
เขาบอกว่าเป็น signature อะไรสักอย่าง
เป็นเมจิโน
ครับ
มัทฉะ
นะฮะ
เมจิโนะมัทฉะ จากเทือกเขาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
เขาบอกเป็นแบบอบใช่ไหมเป็นชาอบอะไรไม่รู้นะฮะ
เป็น natural mountain tea
กินเค้กกินเค้กกินเค้ก เราต้องแกะกระดาษไหมต้องแกะฟอยล์มันไหมต้องแกะห่อมันไหม
อืม
อร่อยไหม
หอม
ชิมหน่อย
สดชื่น อากาศเย็นๆ ชาร้อนๆ
โอเคนะ
ขนมสวยๆ
โอเคครับ เราจะมาทำการ <laughs> รีวิวกันจริงจังละหลังจากที่วุ่นวายกับการถ่ายรูปอยู่ตั้งนานนะฮะ โอเค มาทานกันดีกว่า เดม บัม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 แกะไงวะ <laughs> นะฮะ เดมโอ้น่ากินอ่ะ หลุดนิ้วเลย หลุดอีกทีหนึ่ง เราจะชิมก่อนนะสตรอเบอรี่ก่อนนะคุณเป็นต่ออยากกินละสิ ใช่ไหม
ไม่ต่อก็มีสตรอเบอรี่ของคุณเป็นต่อ
คุณเป็นต่อมีสตรอเบอรี่ของคุณเป็นต่อนะฮะ ใช่
โอเค
โอ้ นี่นะทานแล้วนะ
เอ๊ะหล่น
ครีมหล่นสตรอเบอรี่หวานมากตอนแรกนึกว่ามันจะเปรี้ยว
ไหนว่า
ไหนวะ
วางสั้นๆ
เค้กนี้นี่ที่เรากินกันอยู่อ้าวไม่กินสตรอเบอรี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมันละลาย
งั้นเดี๋ยวเรากินสตรอเบอรี่ด้านบน
อร่อย
อันนี้เป็นป้ายนะ
หอมจัง
เขาบอกว่ากินไม่ได้นะอยากกิน
อืมหอม
อร่อยไหม
หอมสตรอเบอรี่หอมมากอ่ะ
หวานด้วย
หวานหอมอร่อย
แล้วสตรอเบอรี่ไม่เปรี้ยว
กินคำเล็กๆหน่อยคุณอารัน
ไม่เป็นไรฮะเพื่อการรีวิวที่สุดยอดยิ่งใหญ่นะเราจะกินคำเบลอเบลอให้คุณอิจฉาเล่น <laughs> กินแล้วนะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่หอม
อร่อย
หอมหวานกำลังดี
ดูชีสเค้กนะครับชีสเค้กคือของโปรดของคุณเป็นต่อนะฮะเขาชอบกินชีสเค้กมาก
เข้ากันมากเลยอ่ะ มัน soft มากอ่ะ
นี่ กินเนี่ย
เดี๋ยวขอกินสิ่งที่มัน ตรงนี้ออกก่อนนะครับ
อันนี้กินไม่ได้
อันนี้ก็ออกก่อนอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต
ระหว่างที่คุณเป็นต่อมัวแต่วุ่นวายอยู่เราก็จะกินเค้กอันนี้ให้หมด
ผักชี เหลือให้คุณต่ออีกคำหนึ่ง
ไม่เหลือแล้วมัวแต่วุ่นวาย
อ่ะคุณอานชิมก่อนไหม ให้คุณอานชิมก่อน เดี๋ยวคุณอานห้ามชิมสตรอเบอรี่
<laughs> โอเคได้
กินราสเบอรี่ได้
ไม่กินราสเบอร์รี่ใช่ไหม
กินราสเบอรี่ได้
เราจะขอขโมยราสเบอร์รี่คุณเป็นต่อนะตอนนี้เขาประกอบไปด้วยบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็มีเนี่ยน่าจะเป็น white chocolate ป่ะข้างบน
ช็อกโกแลต
โอเค กินแล้วนะいただきます
เรามันเป็นแข็งหรือมันนิ่ม
ข้างในมันเป็นเค้กนะจิ้มลงไปแล้ว
งั้นก็แกะ งั้นแกะแกะแกะ
เนี่ยข้างในเป็นเค้กจริงด้วย
แกะแกะงั้นแกะ
เราจะกินกับราสเบอร์รี่ ไอเดมมาแล้วนะฮะ แปลก
ไหนขอชิมบ้าง
แปลกๆหอมอะไรไม่รู้
ชิมบ้างคำที่สองปล่อย
ก็อร่อยนะแต่ไม่หวานอะสำหรับเรา นะนี่แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้
มันกลิ่นชีสมากๆอ่ะ
ว้าว นี้นะฮะ
แต่มันอร่อยไหมมันหอมมันหอมชีส
แต่เรารู้สึกว่าเค้กร้านนี้ก็ไม่ได้หวานมากนะครับอาจจะกินได้เรื่อยๆป่ะเน้นแบบว่าให้ผู้ใหญ่กินได้
มันเหมาะกินกับชานะ เดี๋ยวขอ
ไม่หวานไม่หวานมาก
เอาออก
ชิมเลย ชิมเลยชิมเลย เป็นไง
รสชาติดีอ่ะ
ดีไหม
คือ มันไม่หวานนะแต่มันหอมชีสอ่ะ
อ๋อเขาใส่ชีสอยู่แล้วเขาน่าจะชอบนะครับคุณเป็นต่อเขาชอบกินชีสนะครับ อ่ะ โอเค ถือว่าเราให้ผ่านแล้วก็อร่อยนะครับใครที่
อร่อยด้วยบรรยากาศดี
บรรยากาศดีนะครับราคาก็โอเคนะประมาณ200ถือว่าสำหรับญี่ปุ่นเราก็ว่ามันไม่ได้แพง ปักครับ ปักจุดนะครับว่าอร่อยนะฮะมาฮาราจูกุนะครับก็
ศาลเจ้าเมจิ
ศาลเจ้าเมจิแล้วก็มาทานกันชื่อว่าร้าน
อยู่ข้างหน้าเลย
Mori no terrace นะครับ อร่อยดีนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Mori no Terrace Cafe นะครับผมและหนึ่งคนที่รู้สึกฟินกับร้านนี้มาก ถ้าคุณอยากกินเค้กอร่อยๆ อยากซึมซับบรรยากาศดีๆ แล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลยครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าเมจินั่นเอง
ถึงแล้วนะครับศาลเจ้าเมจินะครับเดี๋ยวเราทำการ ล้างมือก่อนนะฮะ
และสำหรับตอนนี้นะครับผมและคุณเป็นต่อคงต้องขอตัวลาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเที่ยวญี่ปุ่นง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ